สื่อสารองค์กร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จับมือ ITSC สัมมนา Social Media and Digital Content ฟังอย่างไรให้สร้างสื่ออย่างสร้างสรรค์ เพื่อภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กรในยุคดิจิทัล ติดปีกความรู้สู่การใช้งานจริง แก่นัก PR และ IT